ให้ลูกสาวน่ะเพิ่นสอบ ไปประกอบวิชาชีพพยาบาลแม่นบ่
อ่า
ก็เลยว่าสอบสามเที่ยแล้ว
สวัสดีครับพี่บังแอดแฟนละเพิ่งครับพี่น้องนี่ครับ จนได้ขยายสังกะสีพี่น้อง คิดบ้าง ตอนนี้เวลาสามทุ่มนะครับ สามทุ่มสี่สิบแปดนะครับได้ขยายสังกะสีออกมาแล้วครับ กะมาพบมาพ่อครับ แอด แอดแอดมินใหม่ป้ายป้ายแดงนะครับผมสุดยอดครับ คนหลายแห้งครับวันนี้
คนหลายครับ กำลังใจล้นหลามครับเนี่ย
สุดยอดครับผม เนี่ยพี่น้องบรรยากาศแบบสุดยอดครับผม ผมบอกได้เลย สุดยอดครับสุดยอดครับ เออ เป็นยังไงพี่น้อง นี่ครับแอดมินบ้านฟ้าใสนะครับ โอ้เป็นยังไงครับ ฮะ
สัญญาไม่ได้ลงแล้ว หมุนลอยลอยลอยอยู่ ร้านแตกร้านแตก
จนได้ขยายขยายสังกะสีสองรอบแล้ว
มาอีกเด้
แมน
ผู้จัดบอกว่า หนึ่งแล้วก็ไหลสองสามสามสามเล่ามา
ใช่ แล้วบัดนี้อากาศ
ของผู้บริหารมาดโก้โจ
มาพี่น้อง
ยกมนินกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสุแดง
สุดยอดครับนี่ครับ
สาวน้อย
นี่พี่น้อง เบิ้งเพิ่นขายบัตรว่าทันจนผู้จัดนะครับได้มาขายบัตรเองนะครับผม
ขายเองขยายสังกะสีสองรอบแล้วพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องเบิ้งสุดยอดครับ นี่นะพี่น้อง บัตรร้อยเก้าสิบบาทครับผม สุดยอดครับตอนนี้ ตอนนี้สดสด อยู่หม่องขาย บัตรนะครับโอ้ พี่น้อง
บอกว่าจะเห็นหาเก่า
พี่น้อง เป็นสุดยอดแล้วครับผม เนี่ยพี่น้อง จุดจำหน่ายเครื่องดื่มนะครับผม จนได้ขยายสังกะสีออกแล้วพี่น้อง คักบ่คักเบิ้งเอารอดพี่น้อง ตั้งแต่ เบียร์นี่ก็เป็นตะกินแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ผู้มาจากทางไกลนะครับผม โอ้ สุดสุดยอดสุดยอด เป็นไหนผล ยังไม่ออก ได้แท้แน่นอน สุดยอดสุดยอดครับ
พลังลับพลังเงียบ
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับ
ร้านแตกร้านแตกไปแล้วครับ
ร้านแตกแน่นอนครับผม
ขยายสังกะสีสองรอบครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับโอ้โหเต็มเลยครับ
ผลเพิ่นว่าอั่นให้ลูกสาวน่ะเพิ่นสอบ ไปประกอบวิชาชีพพยาบาลแม่นบ่
อ่า
ก็เลยว่าอั่นสอบสามเที่ยแล้วทีนี้สี่ก็เลยว่า อันทีนี้สี่เพิ่นไปสอบแม่เลยว่าเออแล้วแม่บนอุ๋งอิงให้เด้อลูกอย่ามองโยคีที่แปดขวด ต่ออายุอุ๋งอิงแม่นบ่
ครับ
วันนี้มื้อเพิ่นเข้าสอบเพิ่นเลยว่า อันตอนเช้าเพิ่นโทรศัพท์มาหาแม่ว่า แม่ขออันเพิ่นพิมพ์พิมพ์ไลน์มาแม่ แม่ขอพรแน่ก่อนสิเข้าสอบวางสิเพิ่นเลยแม่เลยว่าท่านแม่สิท่องคาถาให้เด้อลองเบิ่งหาเพิ่นเพื่อเขาท่องเขาได้ทุกคน
อืม
แม่เลยว่า โอมอุ๋งอิงอุ๋งอิง โอมเพียง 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 จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จแม่ท่องไปเลยหันแม่นบ่
ครับ
เข้าไปในโทรศัพท์แม่นบ่ บัดนี้เพิ่นเลยว่าพิมพ์มาสาธุอะไรลูกสาวว่ะ
โอ้ ได้เลย
บัดนี้ผลสอบมาเพิ่นว่า โทรมาหาแม่ตอนหกโมงว่าผลสอบออกวันที่ยี่สิบแปดเนาะ ก็เลยว่าแม่ได้แล้วดีใจว่าแต่แม่ก็ดีใจ
โอ้ ขนลุกเลย
มันลุกว่า
แน่นอน
เพิ่นแบบว่าเขาแบบว่าแม่นี่ตั้งใจเลยเด้ ตั้งใจบอกว่า แบบตั้งใจแบบแบบตั้งจิตตั้งใจแบบท่องแหมท่องว่าแม่อันลาอันลาแม่เห็นแต่เพิ่นอันท่องได้เด้อลูกแม่ลองท่องมึงเนา
อืม
แม่เพิ่นอันเพิ่นนั่นมาอันอันส่งข้อความมาหมอ
ครับ
ขอ ขอพรจากแม่แม่นบ่เพิ่นสิเข้าสอบเพิ่นก็
ครับ
สอบถามเสียนี่เทื่อที่สี่นี่ได้
อืม
ปีหนึ่งพอดีคมแล้วไปเลยเป็นพยาบาลวิชาชีพเต็มโตแล้วมันดี้
โอ ย
ใจแม่ก็ดีใจ
ดี ดีใจนะผมดีใจน้ำครับ
เออแต่แม่ก็บนไว้อยู่ดอกบนแม่นางธรณีบนหลวงปู่น้ำอยู่บ้านของมันน้องแค้นน่ะบ้านอำเภอทุ่มรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นใกล้ๆเขาวัดโพนั่นล่ะ
โอ้ ครับ
ไปเลยว่าเห็นแม่มึงเพิ่นตลอดเลยเด้องค์หญิงมักเพิ่นเวลาอยากนอนจังซี่อั่นตื่นบ่ได้ยังมาสอบไปขายยาโยคีแม่นบ่ แม่ก็เปิดลูกเองขึ้นฟังฟังแล้วก็ตื่นขึ้นไปขายยา
โอ้สุด
มักนี่แล้วก็มัก
แมน
ไปเออ
เพิ่นไอ้ลูก ลูกสาวเพิ่นสอบใบประกอบวิชาชีพพยาบาล
พยาบาล
สอบมาสามเทื่อแล้วบ่ได้ ก็เลยท่องคาถาอุ๋งอิงให้ลูกสาว เทื่อที่สี่ติดเลย
ลูกสาวเลยพิมพ์ลูกสาวเลยพิมพ์คำมาเอานี่พรแม่
เสร็จเลย
อันเพิ่นลูกสาวเลยพิมพ์คำมาสาธุนะว่าเพิ่นพิมพ์แบบตั้งใจเลยแม่ตั้งใจเลยเออองค์เององค์เองเอ้ยซอยเลยเด้อให้ยายเลยไปแบบว่าไปชาเก็บในเรียนต้นศาสตร์กันดอกไปสอบไปสอบพี่กับไปสมัครเบิดเสียเงินแต่ละหาพันหมดเนาะ
เนี่ย อืม
ค่าไปค่ามาอย่างอะเบิดเป็นสองหมื่นเนาะเรียนได้ก็เลย ได้แต่สองเดือนสามเดือนแล้วล่ะแต่แม่บ่มีโอกาสเลยมาแก้บนเพิ่น
อ๋อ
ก็เลยว่า เมื่อวานเมื่อก่อนแม่ขายยาอยู่ที่อยู่เพชรบูรณ์หุ่นเนี่ย
อืม
เพชรบูรณ์มาเนี่ยแม่เลยฟังว่าอุ้งอิงสิมาโรงแรม บางพี่เพราะว่าแม่ขายอยู่บางพี่นี่มายี่สิบปีแล้วสมุทรปราการน่ะยาโยคีน่ะ
ครับ
ขายโยคีน่ะต้องเพิ่นเรียนหนังสือ
โอ้ พูดแน่นอน
บัดนี้เพิ่นนั่นอันนี้เพิ่นว่าเท่านี้เท่านี้อุ้งอิงอันหาเงินปีเดียวได้รถได้บ้านนะเขาหายี่สิบปีเขาท่านได้พอเงินเออบ่เป็นหยังอุ้งอิงเพิ่นวาสนาเพิ่นดีเนาะแม่นบ่
แมนครับผม น้องขยัน
แม่น
น้องขยันน้องอดทน
แม่นใจรักเนาะ
สัวสัวสัวน้องสิมาฮอดทุกมือนี่ก็โอ้โห
แม่นแม่น แม่น
สาหัสสากันคือกันนะ
เออแม่นเพิ่นว่าเพิ่นนั่นเอาแบบดวงเพิ่นดีโชคเพิ่นนำเพิ่นมีความตั้งใจแม่นบ่
เบิ้ง
ร้องเพลงก็มีความตั้งใจร้องเพลงก็คือลูกเฮาเรียนหนังสือล่ะลูกเฮาก็ตั้งใจตั้งใจก็เรียนจบแม่นบ่อันนี้อุ้งอิงเพิ่นมักเพลงเพิ่นเป็นมักหมอลำเพิ่นก็เพิ่นก็ตั้งใจเพิ่นก็
นะครับ แมน
ท่องมันก็ได้ของเพิ่นเนาะแม่นบ่
แมนครับ
สำบายใจแล้วบัดนี้
ได้แก้บนแล้วอีหยังก็สำเร็จแล้วเนาะ
ตะกี้ ได้แก้บนแล้วแม่นอายุเพิ่นสิบแปดปีแม่นบ่ยาหมองโยคีสิบแปดขวดบอกเพิ่นเลยแต่ตอนเพิ่นอายุสิบแปดปีแล้วเลยว่าจะมองโยคีสิบแปดขวดเด้อองค์หญิงเอ้ยขอให้ได้แน่ไปไปไปซอยรักษาคน
ครับ อืม
รักษาคนเป็นพยาบาลเนาะแต่นี่ไปประกอบวิชาชีพมันก็เต็มโตเนาะ
ครับ
ไปประกอบวิชาชีพเต็มโตเลยนะก็เลยดีก็เลยว่าโอ้ มีแม่กะลีตลอดค่าสาองค์หญิง
นี่แหละครับ
พ่อจ้า
ครับผม
แต่แม่ขายยาโยคีจังซี่นะจ้าเออลูกค้าเงียบๆเด้อ องค์เององค์เองอมเพียงอมเพียงจงเด็ดมาแม่ลูกค้าเอ้ย ลังมาเลย
อืม
อีหลีเด้ก็มาคนที่ลุก
เนาะ
โอ้ย
อันอันไหนว่าหนาเสียกับเป็นเสียได้เนาะ
แมนแมนแมน
ไอ้ที่ผมไปประสบอ่ะแท้ๆ
เออ
ฝนเรียนอยู่ตลาดอ่าเสริมเสริม
อันนี้ขายลอตเตอรี่เนาะ
เสริมเสริมสุข เรียนอยู่ตลาดเสริมสุขฝนตั้งเข้ามาเลย
เออ
แม่ก้อนปักใจอี อีหลาจมข้าวเดียวล้มพัดออกเลย
เออเห็นเห็น เห็นข่อยเห็นคลิปอยู่
แม่น
ไปเมืองตลอดเห็นเจ้าน้ำ
ครับ เบิ้งคนลุก
เออแม่นแบบว่าเวลาเขาสิขอพรเพิ่นนี่เขาต้องมีความตั้งใจแล้วศรัทธานำตัวเพิ่นพร้อมเด้เพิ่นมาสิจิตใจแบบ
แม่นครับ
เขาคือตั้งใจแบบจิตใจบริสุทธิ์ได้เด้แต่ว่าโอ้ยขอเด้ออุ๋งอิ๋งเอ้ยขอให้อ้ายได้ อันเพิ่นเป็นนั่นเกิดรุ่นเนาะอุ๋งอิ๋งเนาะก็เลยว่าให้ได้แน่เด้อให้อ้ายได้แน่อ้ายจะได้ไปซอยรักษาคนอย่างเต็มโตแบบ เออพยาบาลวิชาชีพเต็มโตเนาะ อันนั้นบ่ได้เขาก็ต้องเขาต้องสอบสอบสอบแหมที่ได้ก็เออดีใจแล้วล่ะได้แก้บนเพิ่น มามาแต่บางพี่โรตีติดมาหลวงพ่อโต
รถติดอีหลีค่ะรถ
แม่นครับติดติดครับ
จ้าจ้าไปกันเด้อ
โอเคครับขอบคุณครับแม่
คุณได้มาจ้าจ้าจ้าโอ้วันดี
ค่ะ
ครับ
เด้อจ้าโยคีใส่ดีดีเด้อ
ได้ครับ โอเคครับคลิปนี้ไปสำนีครับนี่ครับเป็นประสบการณ์นะครับที่แม่เพิ่น
ค่าตัวไปละมาร้อยเก้าสิบสามร้อยแปดสิบ
อะอะไรนะครับ
ซื้อตัวให้เพิ่นแล้วหันซอยเพิ่นแล้วพูดละ
เนาะ
ร้อยเก้าสิบสองคน
ครับผม นี่แหละครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ขายยาโยคีมายี่สิบปีแล้ว
อืม
ขายยาโยคีมายี่สิบปีแล้ว เอามาเออ
ยายายา
ขายเส้นที่
ยามองบ่
ยา แมนจะมาแก้บรรลุเองอะล่ะ
อ๋อครับผม
โยคีแก้ปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดกระดูกไหม โยคีหมอยาประจำตัวพระเจ้าสมัยโบราณ
ครับ
ชีวกกรมวรพัฒน์ไหมครูชีวกไหม
ครับ
เด้อ
โอเคครับผม
จ้าไอ้ก็
ครับขอบคุณครับแม่ครับคลิปนี้ไปซ้ำนี่นะพี่น้อง
จ้า ปุยปุยลุยนะเจ้า ฟังในโทรศัพท์เธอว่าเป็นผู้เรื่องสี่เด้เจ้าออกดำดำมาอยู่นี่จะบัดขาวขาวเนาะ
ครับ โอ้มันถือไฟดอกแม่
บ่แมนบ่แมนพี่ราศีดีอยู่
คือได้เห็นแล้วคือได้เห็น
เห็นในโทรศัพท์
เออ
เจ้าซื้อวางหนังก่อน
น้ำก่อนเด้อ
อันนี้เป็นผู้ใดกันนี่